เดี๋ยวทอนผลมากเลย
สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ
หมุนหมุนอันนี้ไว้
นี
นี่ม้วนนึงนะ
่ กระเบื้องแผ่นแรกพ่อกำลังจะปูแล้วเด้อนี่เห็นบ่พุ่นนะ
มันเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูลายกระเบื้องกันนี่อันนี้คือลายกระเบื้องที่พี่เพชรกับพี่นัทเลือกไว้เด้อ จะอยู่ในโซนห้องครัวแล้วนี่เห็นบ่ ตอนนี้พ่อเพิ่นกำลัง นู่น จะปูแล้ว เอ้า มีวัยรุ่นมานำซะน่ะกำลังนั่ง นั่งเล่นเกมอยู่ ขมักเขม้นอยู่ นี่แผ่นแรกลงเลยเด้ออันนี้แผ่นที่สองกำลังวัดระดับกันอยู่
หาข้อกี่กันผมเป็นไม่ร่างกายให้เลย มันไม่ควรเลยหรอก
ในห้องเราปูเสร็จแล้วตอนนี้พี่กำลังยาแนวอยู่ รอบๆ นี่อันนี้คือชุดกระเบื้องที่เราไปสั่งมาเมื่อวานนะนะ ปูในครัวเราเห็นป่ะเนี่ย ตั้งไว้ตรง หน้า นี่เพราะมันกำลังวัดระดับเพื่อ ให้มันปูง่ายให้มันเป็นแนวไหม บ้าคุณนะ ส่วนวันนี้บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ด้วยวันนี้นี่เห็นไหม ปุ่นอะฟ้ายังเป็นน้ำอยู่เลยปุ่นอะเห็นปะ ตอนนี้พ่อเพิ่นก็กำลังจัด ปูเราก็ถอยออกมาให้พ่อเพิ่นทำงานกัน ฟ้าครึมๆได้มั้ยนี่เห็นปะปุ่นอะ เราก็มาดู น้ำในคลอง ไส้เป็ดเราเมื่อวานพี่เพชรปลูก หญ้าเห็นไหม ปลูกหญ้าไว้แนวเนี้ย แนวเนี้ยไปยัน นู่นไปยันสุด สุดคลองไส้เป็ดน่ะ ปลูกเพื่อบ่ให้อัน ดินมันสไลด์ลงไปหน้าเวลาฝนมันตกมา ก็จะมีถุงพลาสติกเมื่อวานมันลม มันบินลงไปเดี๋ยวพี่เพชรจะลงไปเก็บอยู่ จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวว่าพี่เพชรไปเปิด ไอ้นี่ดีกว่า เปิดน้ำเข้าอีกหน่อยนึงดีกว่านะ นี่ น้ำใสมากเขาบอกโอ้ย ยังใสเลย อาบได้สบายๆเลยนี่ เห็นบอกคุณนะ เพราะว่าเมื่อวานเออ เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อวานพี่เพชรเจอปลาช่อนเด้อมีปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยอยู่ในคลองไส้ เป็ดเราเนี่ยนะ เมื่อวานอ่ะพี่เพชรเห็นอยู่ ตัวอย่างบิ๊กเลย อย่างใหญ่ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็เป็ดน้อยของเราเป็ดน้อยไปไหนไปด้วย สวัสดีจ้าเป็ด นี่ตอนนี้พี่เพชรก็ปล่อยน้ำเข้าแล้วเด้อ เห็นไหม นั่นเห็นไหมบรรยากาศเขียวเสียงน้ำไหล เข้าในคลองไส้เป็ดแล้วแล้วนี่พี่เพชรกะจะให้มันเต็มสระหลังบ้าน เพราะว่า เมื่อคืนพี่เพชรปิด กลัวนอนหลับแล้ว เปิดมันจะล้นน่ะไหม พอตกเช้ามาก็เลยต้องมาเปิด เปิดออกให้มันแบบเข้าเต็มสระ เราจะได้รู้ว่าน้ำ ประมาณไหน ถ้าน้ำมัน <coughs> ตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะปิด นั่นแหละเพราะว่าน้ำมันใสแล้ว โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับพี่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อ และเด็กๆของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย